บาทเออสวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำวิธีการเปลี่ยนชื่อ ให้ตรงกับ DAXIO ของเราใน MateMask โอเค ขั้นแรกเราเข้า MateMask ล็อกอินเข้าไป แล้วก็เวลาเห็นอย่างนี้ ปกติมันเป็นเลขหนึ่งเลขสองใช่ไหมครับ เราแค่กดตรงนี้นะ กดตรงชื่อนะ กดค้างไว้ อ่า มันขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ลบมันทิ้งไป แล้วก็เราใส่ชื่อ DAXIO ของเราที่เราใส่ในเอ่อ MateMask วันนี้เราเอ่อผมจะใส่ชื่อชื่อของผมไปใน DAXIO ของผมเป็นชื่อนี้ แค่นี้เราก็กดตรงนี้เลย ดัน เรียบร้อย เห็นไหมมันเป็นชื่อของเราแล้ว เรากดไปอีก เห็นไหม ถ้าปกติมันเป็นเลขหนึ่งเลขสองเลขสามอย่างเงี้ย ถ้าเราอยากเปลี่ยนให้เป็นชื่อของ DAXIO บัญชีไหนบัญชีนั้นเลย มันจะง่ายดูง่ายนะครับ โอเคนะครับ คลิปวิดีโอนี้ขอขอบอกแค่นี้ครับ เหมือนตัวนี้นี่มันเป็นเลขสามแล้วก็แค่กดค้าง แล้วก็กดลบไป กดลบทิ้ง แล้วก็ใส่ username ของ DAXIO ของเราได้เลย เอ่อทำให้เราจำง่ายดีครับผม อันนี้เราจะอยากใส่ชื่ออะไร เค เค หนึ่งสองสามอ่าอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ดันไป แนะนำให้ใส่ชื่อของ DAXIO ของเราเลย เหมือนของผมเนี้ย เหมือนมีสองบัญชีแล้วก็กดค้างแล้วก็แกแกเป็นชื่อของเราใน DAXIO เลย โอเค วิดีโอมีแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ